สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักกินนักเที่ยว คอลัมน์กินกับลุงคราวนี้นะคะ ลุงดุลพาไปร้านลับปากน้ำระยอง หายากแต่ว่าอยากขายที่ครัวอจสค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าคราวนี้ลุงดุลจะพาทุกคนมากินอาหารพื้นถิ่นแบบบ้านๆที่ครัวที่มีชื่อเรียกว่าอจสเป็นร้านลับริมคลองปากน้ำระยอง ที่ลุงดุลบอกว่าต้องมุดผ่านรูเล็กๆเข้าไปบรรยากาศเป็นแบบชาวบ้านประมงแท้ๆ มีโต๊ะบริการแค่ห้าโต๊ะ รับลูกค้าได้แต่ไม่เกิน ยี่สิบ คนต่อรอบค่ะ อาหารที่นี่ทำจากวัตถุดิบทะเลสดๆ ส่งตรงจากเรือ เริ่มด้วยแกงเผ็ดปลาอินทรีเผ็ดร้อน กลิ่นเครื่องแกงสดค่ะ ต่อด้วยเจ้าสมุทรทอดกระเทียมพริกไทย รวมมิตรหอยเชลล์ กุ้ง กั้ง ไข่ปลาหมึก กรอบหอมมากเลยค่ะอีกจานที่เด็ดไม่แพ้กันก็คือปลาหมึกต้มน้ำดำ น้ำซุปใส รสกลมกล่อม และต้องห้ามพลาดปลาโม่งต้มมะนาว ปลาพื้นถิ่นคล้ายกับปลาทู รสชาติจี๊ดจ๊าดถึงใจค่ะ ก็ต้องบอกกันตามตรงนะคะว่าร้านนี้คนพื้นที่นิยมมาก ถึงกับต้องโทรสั่งล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วค่อยเดินทางมาที่ร้านสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง ห้า แล้วก็ปักหมุดหาชื่อร้านอจสมุ่งหน้าปากน้ำระยอง แล้วมุดรูไปอร่อยให้ถึงครัวได้เลยค่ะ กินกับลุงคราวหน้าลุงดุลจะพาไปอร่อยที่ไหน สามารถติดตามได้ทุกวันพุธที่ ThaiTabloid ดอท คอม ค่ะ